ถ้าสำคัญต่อให้ไม่ว่างก็ว่าง ทุกคนพอจะเข้าใจประโยคนี้ป่ะคะ ถ้าเราเป็นคนสำคัญของใครสักคนหนึ่งอะเขาจะพยายามหาเวลาว่างมาตอบเราตลอดเวลานั่นแหละ มาคุยกับเราตลอดเวลานั่นแหละ เรียกว่าเขามีเวลาทุกวินาทีให้กับเราเสมอ แต่ถ้าเราไม่ได้สำคัญน่ะ เราอาจจะเป็นแชทสุดท้ายที่เขาตอบ เราจะอาจเป็นคนสุดท้ายที่เขาโทรหา หรือเขาอาจจะไม่โทรหาเราเลยก็ได้ เอาตัวเราเป็นหลักก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นคนคนหนึ่งสำคัญมากๆ เราจะมีเวลาให้เขาเสมออะต่อให้ยุ่งก็เท่ากับไม่ยุ่งอะหรือถ้ายุ่งอยู่จริง ๆ เราก็จะพยายามหาเวลาให้มันไม่ยุ่งสักวินาทีหนึ่ง2วินาที เพื่อที่จะให้เวลากับเขา หรือถ้าวันนั้นเรายุ่งมากจริง ๆ เราเหลือเวลาที่ไม่ยุ่งเท่าไหร่ เราก็จะให้เขาเท่านั้น มันจะพยายามมีเวลา มากกว่าที่จะพยายามบอกว่ามันไม่มีเวลา แต่อะไรที่มันไม่สำคัญ มันก็จะอยู่ในลำดับถัดไป หรือถ้าไม่สำคัญหนักๆมากๆ มันก็อยู่ในระดับสุดท้าย เราจะไม่ให้คนสำคัญของเราต้องรอ เราจะแคร์เขาที่ว่า ถ้าเขาต้องรอเราเขาจะรู้สึกยังไงอะเขาจะคิดถึงเราหรือเปล่า เขาจะตามหาเราหรือเปล่า เขาจะวุ่นวายใจหรือเปล่า เราจะไม่ทำให้เขาวุ่นวายใจ และเราจะตั้งใจทำให้เขาสบายใจที่สุด ให้เขารู้ว่าเขาคือคนสำคัญที่เราจะอยู่ตรงนี้ ที่เขาจะเห็นเราตลอดเวลาสำคัญไม่สำคัญมันดูไม่ยากหรอกนะ เป็นแชทแรกหรือว่าแชทสุดท้าย เป็นคนแรกที่โทรหา หรือว่าเป็นคนสุดท้ายที่โทรตามโทรหาแค่นั้นเอง